ต่อเลยนะครับนี่ A2 นะครับ A2 Paint Protection Film ผมถูนะครับนี่รอยขึ้นเร็วมากเลยนะ A2 นะครับมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับมันร้อนแปรงรั่วนะครับมันก็จะขึ้นแล้วก็ดูแล้วนะฮะยังต่างจาก A1 ยังชัดเจนตรงนี้ว่ามันยังขึ้นแล้วนะครับมันยังไม่หายทันทีนะครับ นะครับเป็นรอยนะครับชัดเจนนะฮะเนี่ยถูอย่างนี้ไม่หายนะครับ ถูอย่างนี้ยังไม่หายนะครับรอยนี้ยังไม่หายนะครับท่านเอาผ้าเช็ดไม่หายนะครับนี่เลยขนแมวหรือรอยสแครชนั่นเองนะครับต้องใช้น้ำครับอันนี้ นะครับ เอาละครับมาดูต่อนะครับอันนี้ถ้าผมใช้น้ำนะฮะ เรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรนะฮะน้ำอุ่นอันนี้น้ำก็ไม่ร้อนมากนะครับอุ่นๆหน่อย นะฮะ นะครับเห็นไหมครับร่องรอยสแครชตะกี้นี้ที่มีอยู่มากมายเลยนะฮะตอนนี้หายไปหมดแล้วครับ นี่โดนแป๊บเดียวนะครับถ้าโดนความร้อนจากแสงแดด10 นาที5 นาทีนี่ไม่เหลือเลยนะครับ รอยสแครชต่างๆจะหายไปหมดนี่คือสมบัติ A2 Self Healing นะครับมาดูตัวที่3หน่อยนะครับ อันนี้เรามาดู A3 นะครับ A3 เราจะขูดนะฮะ ชัดเจนนะครับเป็นรอยครับ ก็ไม่ได้หายทันทีถ้าจะไม่โดนความร้อนนะครับเอาผ้าเช็ดนะครับ ร่องรอยก็ยังคงอยู่ แต่ถ้าโดนความร้อนตอนนี้นะฮะเป็นห้องเครื่องด้วยแล้วโดนแดดออกมาเนี่ยก็จะหายไปนะครับเพื่อให้เร็วนะครับหรือท่านจะใช้ไดร์เป่าผมดูก็ได้ฮะแต่ว่าอันนี้ผมมีน้ำร้อนอยู่ เห็นไหมครับ Self Healing จะทำงานภายในพริบตา เห็นไหมครับหายเลยนะฮะ หายไหมครับ ไม่ต้องเช็ดก็หายนะครับ นี่คือ A3 ที่เป็นรุ่นที่ถูกที่สุดก็ยังให้คุณสมบัติของ Self Healing ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สรุปนะครับ A1 เนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ความร้อนเลยนะครับถูไปขัดไปปุ๊บ ขุ่นไอความเป็นเส้นลอยๆร่องรอยต่างๆขูดหายเลยนะครับไม่ต้องโดนความร้อนนะฮะพอ A2 ก็ใช้ความร้อนนะครับใช้ความร้อนช่วยก็จะหาย A3 ก็ใช้ความร้อนช่วยแล้วก็หายเร็วด้วยนะครับนี่คือคุณสมบัติของ Self Healing ทั้ง A1 A2 และ A3 เจอกันในคุณสมบัติต่อไปครับ